รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบในกีฬาตกปลาท่านผู้ชมทั่วไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดี FC ทุกคนนะครับ สวัสดี FC ช่องเบ็ดตอดทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับก็ว่าจะพาไปออกหมายนะชมหมายคลองท่าลาดหน่อยจะเป็นยังไงนะครับพอดีว่าได้ยินพี่ๆน้าๆบอกกันมาว่าท่าลาดตอนนี้น้ำลงนะครับ เราก็ไม่ได้ไปมาประมาณสัก 3-4 สัปดาห์ได้นะท่านผู้ชมก็หลังจากที่น้ำมันขึ้นสูงเราก็ ไม่ได้เข้าไปใกล้เลยไม่ใกล้เลยก็คือว่าถ้าน้ำขึ้นสูงเนี่ยปลาส่วนมากก็จะเป็นปลาเล็กนะปลาใหญ่ไม่ค่อยเจอ นะวันนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะลองไป ตกของท่าลาดดูตามหาปลาไซส์ใหญ่ดูที่เรายังปิดคลิปยังไม่ได้นะก็คือตามล่าหาปลาใหญ่เนี่ยยังไม่เจอนะ ก็อยากเจอ เรือดำน้ำสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปเจอกันที่คลองท่าลาดก่อนนะครับตอนนี้ผมให้ผบ.ไป ซื้อหาของกินอยู่นะครับนี่กำลังไปหาของกินอยู่นะครับ หาเสบียงนะครับตอนนี้ นี่ได้เสบียงมาแล้วได้อะไรมาบ้างคะ
ขนม
ได้ขนมนะครับวันนี้ก็ออกหมายกับผบ.เช่นเคยนะครับจากที่ FC หลายท่านหลายคนถามก็มาว่าผบ.หายไปไหนคลิป EP ที่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลองท่าลาดครับท่านผู้ชม ไปเลยครับ เดี๋ยวผบ.ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวน้องเล็กนะครับท่านผู้ชม น้องเล็กของกนิกาโอ้ปลาลาบนะฮะคันเหลือง ลงไปส่วนผมเองก็จะลงสัก ประมาณ6คันนะวันนี้เอาเบ็ดมาครับท่านผู้ชมก็จะมีเวทอ่อนแล้วก็เวทแข็ง มีคัน9ฟุตกับ8ฟุตนะที่จะตี ก็ เวลาตอนนี้เวลาประมาณ บ่าย 2 โมงท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่า 2-3 ชั่วโมงนี้จะมีไซส์ใหญ่ให้เห็นหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำก็ ยังไหลอยู่นะครับน่าจะยังไหลอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เดี๋ยวไปตามลุ้นครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จไปแล้วครับผบ.ก็เอาคันน้องเล็กนะครับคันเหลืองน้องเหลือง น้องเล็กนะครับของกนิกาหรือของโอปาลาบนะครับลงไปแล้ว นี่ฮะอยู่ตรงนี้นะครับ น้องเล็ก ก็ดูจากร่องรอยแล้วเนี่ยเมื่อวันหยุดที่ผ่านมานะครับ ได้ยิน น้องอนันต์ Channel นะครับบอกว่าเกิดการแย่งชิงหมายกันเยอะอยู่เหมือนกันหมายนี้นะครับดูจากร่องรอยแล้วก็น่าจะเยอะนะครับมีพี่น้ามาลง ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าดูที่ร่องรอยการ ทำราวปักเบ็ดแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มี1 2 3 จุดนะตรงนี้ด้วยแล้วก็ตรงนั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันครับหมายธรรมชาติเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับเราไม่สามารถทราบได้ว่า จะกินเบ็ดใครวันไหนนะครับจะกินเบ็ดใครวันไหนจะมีไซส์ใหญ่หรือเปล่านะครับ นี่ครับร่องรอย อ่ะ โอเคเดี๋ยวมาตามลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไง นะครับจะเจอของใหญ่อย่างที่ ตั้งเป้าไว้หรือเปล่านะครับ <laughs> ตอนนี้ผบ.ก็นั่งรอนะปูเสื่อแล้วมีเสบียงของกินพร้อมนะครับ เดี๋ยวมาตามลุ้นกับพวกเราไปด้วยกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับ โอ้ดึงแล้วครับท่านผู้ชม มีกระตุกแล้วครับ คันแรกนะครับคันแรกสายหย่อนแล้ว อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ สายหย่อนนะครับคันแรก ปลาอะไรเนี่ย <laughs> เอาละอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า มันจะอยู่นะท่านผู้ชม อยู่ไหมเนี่ยอยู่นะ อยู่นะครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับแต้มแรกมาชมกันครับ น่าจะตัวไม่โตนะ <laughs> ไม่งั้นก็คงจะเป็นกระมังนะน่าจะเป็นปลากระมัง อยู่หรือเปล่าเนี่ยเอาทำไมนิ่งอ่ะ วัดเสร็จปุ๊บนิ่งอ่ะ เจอว่าเนี่ยแต้มแรกโอ้ไม่โดนครับไม่โดน ไม่อยู่ครับ ผมใส่ตะขอใหญ่ไปนะครับผมใส่ตะขอใหญ่อะหวังปลาใหญ่อย่างเดียวเลยตอนนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวใหม่ครับ ใหม่ เอาอีกเอาอีกคันเดิมคันเดิม อยู่วะเนี่ยอยู่วะเนี่ย เมื่อกี้ก็เหมือนงี้เลย อยู่วะเนี่ย เหมือนจะอยู่นะอยู่เว้ยอยู่เว้ย อยู่เว้ยท่านผู้ชมอยู่ครับอะไรครับ ตะกี้กินเหมือนกันเลยตะกี้เลย กินอย่างนี้เลยฮะ ตะกี้กินอย่างนี้วัดไม่อยู่นะ นี่รอบนี้ น่าจะอยู่นะครับรอบนี้ ผมตีไกลนะครับผมตีไปนู่นเลย หน้านู้นนะครับ มาดูกันปลาอะไรครับผู้ชม มาดูครับ วิ่งไปแล้ว เฮ้ยตะเพียนจริงนี่ท่านผู้ชม ตะเพียนหางแดงครับ <laughs> นี่ฮะตะเพียนหางแดงครับแต้มแรกครับมาละ แต้มแรกครับ เพียนหางแดงครับ ไซส์อย่างสวยเลยไซส์สวยนะแต้ม เริ่มด้วยแต้มแรก ไซส์กำลังดี หางแดงไปมันหมานครับแต้มแรกเก็บไปก่อน นู่นนะครับหมายที่ผมตีไปนู่นนะครับ เลยตัว ปลายไม้ตรงนู้นไปนะครับหน่อยนึง ส่งเหยื่อไกลนิดนึงครับ กระตุกสองรอบปลาอะไรไม่รู้ ติดปะเนี่ย วัดเลย วัดเลย ลองดู ยก ทั้งราวเลยไปทั้งราวเลยยกหมุนเร็วๆเดี๋ยวเข้าต่อ ดูนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผบ.วัดนะครับ <laughs> รู้อยู่หรือเปล่านะท่านผู้ชม ตอนนี้ผมลุ้นเป็นกำลังใจเลยหรือเตรียมที่ตักดีกว่าไหม
เฮ้ยเบายัง
เบาอ่ะไม่อยู่อ่ะ
ไม่น่าอยู่
ไม่น่าอยู่แต่วิ่งนั่นแหละพี่ว่าเหมือนวิ่งนั่นแหละ
มาน้อย
ปลาน้อยใช่ไหม มาแล้วท่านผู้ชม
อยู่เหรอไม่เบา
น่าจะอยู่นะพี่ว่าเหมือนจะอยู่เพราะว่าเหมือนมันวิ่งอยู่ ไม่รู้ปลาอะไร อยู่ไหม อยู่นะอยู่นะ ตะเพียนครับท่านผู้ชม นี่ครับผบ.จัดตะเพียนขึ้นมาไซส์สวยๆครับ ตะเพียนไซส์สวยๆครับท่านผู้ชมนี่ฮะ เชือกกล้องหน่อยจ้าโอ้โหนี่ครับตะเพียนไซส์สวยครับหมายปลาตะเพียนครับหมายนี้ท่านผู้ชมเด็ดจริงครับเด็ดจริง แน่นอนครับแต้มที่2แล้วครับของเรา น้องเล็กครับเนี่ยท่านผู้ชมปลาขึ้นดีมากท่านผู้ชม แต่ไม่กินเหยื่อนะครับประเด็นมันคือไม่กินเหยื่อขึ้นดีมาก เนี่ยน้องเล็กเนี่ยปลาอะไรวะเนี่ย หรือว่าดึงตะกั่วไม่ไหววะน้องเล็กอะ <laughs> ตะกั่วค่อนข้างใหญ่นะครับใหญ่กว่าตัวเองนะฮะตะกั่วค่อนข้างใหญ่กว่าตัวเองน้องเล็ก มันยังไม่ติดพี่ว่ามันยังหรือว่าอาจจะเป็นปลาเล็กติดหรือเปล่าเนี่ย มันกระตุก ยิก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  ตะกั่วหนักหรือเปล่า เอาลองวัดดูเสียงดู เผื่ออาจจะเป็นติดแล้วแต่ว่ามันตัวไม่ใหญ่ ดึงตะกั่วไม่ไหว ชมกันครับท่านผู้ชม
อย่างเงี้ย
<laughs> เสียงลอกเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ ลอกเลยบอกไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่าไม่เคยเจอน้ำมัน <laughs> น้องเล็กติดปลาอุ้ยน้องเล็กติดปลาด้วยกระมังนะครับท่านผู้ชม กระมัง size mini size mini นี่ผบได้ size mini อีกแล้วกระมังน้อยนะครับโอเค เก็บไว้ก่อนนะตอนนี้ เก็บไว้ก่อนแต้มเล็กแต้มใหญ่ก็เก็บไว้ก่อนนะตามหาปลาใหญ่ก็จริงแต่ก็เก็บหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นี่ไงปลา เอาไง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 อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมขอเดียวขอเดียว ขอเดียวเอาไงว่าไง นี่ต้องอย่างวัดอย่างนี้เลยวัดเลยนะครับติดปุ๊บวัดปั๊บเลย อู้หลุด หลุดใกล้ๆนี่ครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้ น่าจะเป็นกระมังนะครับ ติดปุ๊บวัดเลยนะติดปุ๊บวัดเลยเย เสียดายครับเสียดาย
ถ้าจะเอาเต็มที่ก็มีน้อย
หนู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 ไปพี่
ถ้าจะเอาเต็มที่ก็มีน้อย
หนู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 ไปพี่ ไปพี่ไปพี่ทำไมกดอย่างนั้นวะ โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่เนี่ย เข้าตอเลยอ่ะ
หาย
โอ้โหท่านผู้ชม กดปึ๊กกึกเข้าตอเลยอ่ะ อยู่ไหมเนี่ย ขอเดียว ยอด แรงจริงๆ เข้าต่อไวจริงๆครับท่านผู้ชมเข้าปุ๊บเลย โอ้โหดูนู่น โอ้ปลาอะไรวะน่ะ ดูเริ่มเลยท่านผู้ชมขึ้นนู่นน่ะ ตรงนี้นะครับตอเยอะจริงๆครับคือถ้าได้กินแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าวัดไม่ทันนะครับเข้าตอทันทีเลย ต้องรีบวัดนะครับ ตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยนะครับเคยมีพี่ที่เขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้นะครับเป็น เจ้าของสวนป่ายูคาตรงนี้นะครับเขาบอกว่าบริเวณแถวนี้เป็นกอไผ่ทั้งหมดเลย นะครับกอไผ่ก็คือที่เนี่ยแหละที่มันล้มอยู่ตรงบริเวณนี้แหละนะครับ เขาลากกันลงไปอยู่ในน้ำตอนนี้มันก็อยู่ในน้ำเนี่ยกิ่งไผ่ปลายไผ่อะไรเต็มหมดเลยแถวนี้ ปลาเยอะครับวังนี้ หมายนี้ปลาเยอะจริง กินเยอะยากมาก
แล้วแต่วัน วันก็กินขี้เกียจยึด
ไอ้งูหรือกิงโกะ ชิกิโกะ ขึ้นเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เร็ว อยู่ไหมเนี่ย ไม่อยู่
เงียบ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ววัดเลยวัดเลย วัดอีกแล้วท่านผู้ชม
อุ้ยหนักหนัก
อยู่ไหม มันหนักเพราะว่ามันเบ็ดไอ้นี่มันอ่อนเฉย
หนักตะกัวมันเยอะ
หนักเพราะว่าตะกั่วเยอะนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงฮะตัวปลายเป็นไงครับ action สุดๆครับ action เขานะไม่ใช่ action คันเบ็ดนะครับ มาแล้วท่านผู้ชม
ปลาอะไรหางยาว
เอ้ย ปลาอะไรเนี่ยกระบอกเนี่ยหลุดแล้วหลุดแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปรีบรีบรีบ
รีบได้ไงพี่ก็ลื่นดิเนี่ย มาแล้วท่านผู้ชม เงียบกระบอกครับไซส์สวย
โชคดีนะหลุด
นี่ครับ
ตอนขึ้นฝั่ง
นี่นะครับท่านผู้ชม ไซส์สวย ปลากระบอกแต้มที่4แล้วครับ
ชั่วโมง4 ตัว
มันยังอยู่ยังอยู่
เลื่อนมันไหม
แสดงว่ามันยังอยู่ อะไรอ่ะ เฮ้ยวัดดิ เดี๋ยว วัดเลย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  เร็วเร็วเร็วหมุนอยู่ไหม
อยู่
ปลาอะไร
หนักหนัก
หนักเหรอ ปลาอะไรปลาอะไร
ไม่รู้
ได้ตักไหม
ไม่รู้อุ้ยหนัก
เดี๋ยว เร็ว วัดเลยลากขึ้นมาลากขึ้นมา
น้องมังใหญ่
โอ้โหท่านผู้ชมผมจะลื่นครับตะกี้ ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยปลาอะไรกระมังโอ้โหผมก็จะลื่นปลากระมังนะท่านผู้ชม นี่ครับปลากระมังไซส์สวยๆครับ ปลากระมังไซส์สวยๆครับผบได้
ใหญ่มาก
นี่อยู่ริมสุดนะครับตะกี้
ใหญ่กว่าหน้าอีก
คันนี้ก็ติดนะยังติดตออยู่นะฮะ ยังติดตออยู่น่าจะดึงออกอยู่ผมก็นึกว่าปลาใหญ่นึกว่าปลากานะตะกี้ลุ้นปลากาอยู่
ก็ใหญ่อยู่
โอ้ก็ไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ไซส์สวยอยู่ นี่มือคิดว่าใหญ่นะครับใหญ่กว่ามืออีก ใหญ่จริงพอบอได้แต้มนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ถ้ากินอย่างนี้ไม่เหงานะท่านผู้ชมแต่ถ้าห่างๆเลยผมบอเหงานะ
เมื่อกี้เกือบนอนแล้ว เตรียมหมอน
<laughs> ผมบอจะนอนแล้วตะกี้เตรียมหมอนแล้ว โอเคก็ยังมาเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้วครับ กินเหมือนจะอยู่เหมือนจะอยู่อยู่ไหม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  อยู่ไหมอยู่ไหม ปลาตะเพียนหรือเปล่าปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาตะเพียนหรือเปล่า ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ วิ่งครับ เฮ้ยหนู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  อะไรวะเนี่ย
กะละมัง
กระมังเหรอ เหมือนจะสู้นะครับท่านผู้ชมเหมือนจะสู้นะครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะ ปลาอะไรปลาอะไร ปลาอะไร ติดกิ่งไม้นี่เองโอ้โหแรงดีเฮ้ยหนูหนูหนูไปแล้ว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  สอนไว้เอ้ยสอนไว้สอนไว้ ไปแล้วเรียบร้อย โอ้โห หลุดอยู่ใกล้นี่เองนะท่านผู้ชม โอ้โห ผมนึกว่าจะเป็นปลาใหญ่นะครับที่ไหนได้มันติดปลาแล้วก็ติดกิ่งไม้มาด้วย แต่ว่ากระชังเนาะตักไม่ได้หรอก กระชังใหญ่นะครับกระชังใหญ่แล้วก็ตักปลาเล็ก เป็นปลาสร้อยนะท่านผู้ชมสร้อยนกเขาตัวสวยๆ ประมาณ2ลองดู อะไร อยู่ไหม กำมังหรือปลาสร้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> มันกินไม่แรงอะท่านผู้ชมกินยิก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  ปลาอะไรเนี่ย น่าจะกำมังหรือว่าสร้อย สร้อยอีกอะ
แล้วถ้าเดินมา เล็กกว่าตัวนั้นอีก
ตัวเล็กกว่าตะกี้นิดนึงนะท่านผู้ชม ปลาสร้อย สายหย่อนเฉยๆนะครับหย่อนนี่อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ยังไม่เจอปลาตะเพียนไซส์สวยนะวันนี้ ปกติเราจะเห็นปลาตะเพียนไซส์สวยนะครับแต่วันนี้ยังไม่เจอปกติปลาตะเพียนก็จะกินประมาณนี้นะ ยืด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 ประมาณนี้นะ แต่ถ้ากินแบบกดจึ๊ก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 อย่างเงี้ยนะนั่นก็คือปลากระมัง ปลาตะเพียนก็จะกินลักษณะนี้ประมาณ กินโน้มยุบยุบยุบอย่างเงี้ยน่าจะโดนนะผมว่าน่าจะอยู่นะ ไม่รู้ว่าโดนวัดก่อนปลากินหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ้าวพันกันมาหรือเปล่า อยู่นะครับ มาดูไซส์กันครับ ตะเพียนหรือเปล่า ถ้ากินอย่างเงี้ยผมว่าตะเพียนแต่ไม่ใช่นะฮะ โหปลาเล็ก <laughs> กำมังนะท่านผู้ชมกำมังตัวไม่โตนะกำมังเล็ก นี่ฮะ <laughs> ผวบอกโหไซส์แค่นี้ นี่ฮะ ตัวเล็กอะตัวเล็กจัดตัวนี้กำมัง ตอนนี้ทางผบ.ก็เตือนนาฬิกานะครับ มังๆนะครับว่าเป็นเวลา จะ5 โมงนะครับคือตามนัดหมายกันนะท่านผู้ชม รอดูกันว่าจะเป็นยังไงครับช่วงเวลา ต่อจากนี้ไปนะครับช่วงนาทีสุดท้ายของเรานะครับ ตรงนี้ก็เป็นกิ่งไผ่ น้ำเหมือน ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชม ค่อยๆเพิ่มระดับขึ้น จากปกติก็ อยู่ ตอนนี้น่าจะขึ้นมาประมาณกับ30 เซนได้นะครับ น่าจะมีการปล่อยน้ำมานะครับแล้วก็ถ้าปล่อยน้ำมาอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 วันนี้ก็น่าจะขึ้นมาอยู่เท่าระดับขากล้องผมเนี่ยประมาณอยู่ตรงประมาณช่วง ถังเหยื่อนะฮะ ตอนนี้ก็ น้ำค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้น้ำเยอะดังนั้นการที่จะปล่อยน้ำออกจากเขื่อนมาเนี่ยไม่มีผลนะครับปีที่แล้วน้ำเขื่อนศรียัดลงไปเยอะ แต่ปีนี้น้ำฝนเยอะแล้วก็น้ำในเขื่อนเยอะ ก็อีกไม่นานก็จะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนละดังนั้นก็น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของน้ำนะ โอเคครับเดี๋ยวตามกันต่อครับ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ยอยู่ไหมอยู่นะครับท่านผู้ชมอยู่ครับ โอ้ปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไรเนี่ย ตะเพียนหรือเปล่า เนี่ยพอวัดเข้ามาใกล้ๆปุ๊บนี้เบา พอกินอยู่ไกลเหมือนแรงแรงนะเหมือนจะตัวใหญ่ มาละมาละ มาแล้ว มาแล้ว มาอะไรตะเพียนปะ ตะเพียนไซส์สวยๆไหม เพียนไซส์สวยไหม ตะเพียนไซส์สวยๆตะเพียนนะท่านผู้ชม หางแดง นี่ฮะตะเพียนหางแดงไซส์สวยครับ โอ้โห บอต้องเอาผ้าจับนะจ๊ะ ไม่จับเขาบอกไม่จับนะครับ โอ้โหขึ้นอยู่หน้าเบ็ดข้างเบ็ดก็ขึ้นนะ พี่จะเอาขึ้นไงตะกี้ พี่จะเอาเบ็ดขึ้น เนี่ย ตะเพียนหางแดงฮะไซส์สวย ฉลาดชิบหาย มาแล้วมาแล้วมาแล้วท่านผู้ชมมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาอะไรครับท่านผู้ชม มาอะไรครับ อยู่เปล่าครับอยู่หรือเปล่าครับ มาอะไรครับอยู่หรือเปล่านะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ตะเพียนหรือเปล่าตะเพียนหรือเปล่า ตะเพียนหรือเปล่า ตะเพียนหรือเปล่าเพียนหางแดงโอ้โหหมายนี้ตะเพียนหางแดงครับท่านผู้ชมโอ้โหเพียนหางแดงแล้วครับ โอ้
ไปเลี้ยงได้ไหม
ตะเพียนหางแดงนะครับ ไซส์สวยน่าจะไซส์เท่ากันหมดเลยนะท่านผู้ชม ไซส์เท่ากันหมดเลยเพียนหางแดง ผบ.ถามว่าเพียงได้ไหม โอ้ ลมแรงครับท่านผู้ชมตอนนี้เหมือนจะมีฝนมานะครับ ไม้สุดท้ายนะครับ กับเหยื่อปั้นสุดท้ายเราด้วยเหมือนกันตอนนี้ เหยื่อหมดแล้ว มาดูกันว่าจะเป็นไงครับ ปลาจะมาก่อนหรือว่าฝนจะมาก่อนนะครับนี่ประเด็นมัน <laughs> ลมแรงนะครับ ตอนนี้คลื่นลมแรงมาแล้ว เนี่ย ลมแรงครับตอนนี้ ซัดมาแรงด้วยนะครับ เหมือนปลาจะติดด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการตามล่าหาปลาใหญ่นะครับหมายคลองท่าลาดนะครับวันนี้ใช้เวลาแบบสั้นๆนะครับประมาณ3ชั่วโมงนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวใหญ่นะท่านผู้ชมถึงแม้จะไม่ได้เจอตัวใหญ่แต่ว่าก็ยังมีปลา ตะเพียนปลากระมัง 2-3 ตัวนะครับให้ได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จากสภาพอากาศด้วยนะครับสภาพอากาศก็เริ่มแปรปรวนนะครับ เดี๋ยวฝน เดี๋ยวแดดนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ที่สำคัญน้ำคลองท่าลาดตอนนี้ก็เริ่มเพิ่มระดับขึ้นนะครับจากที่ตอนแรกมาก็ ไม่ได้ขึ้นสูงนะตอนนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบ30 เซนได้แล้วนะครับน้ำถ้าน้ำขยับตัวขึ้นหรือว่าน้ำไหล ค่อนข้างแรงหรือเชี่ยวเนี่ยปลาค่อนข้างที่กินเหยื่อยากนะครับสำหรับคลองท่าลาดแต่ว่าก็ยังมีปลาแบบว่าขึ้นตาม จุดต่างๆค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเยอะเหมือนกันมีแต่ตัวไซส์ใหญ่เลยแต่ว่าไม่กินเหยื่อนะท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องมาตามหากันต่อไปมาตามลุ้นกันต่อไปยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็ผบ.ขอตัวจากลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับผบ.อยู่ทางนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ผบ.ยืนเก๊กอยู่นี่นะฮะ <laughs> ลาท่านผู้ชมด้วยเด้ ก็สวัสดีสวยครับท่านผู้ชมรอบนี้เนี่ยดูหน้าแดงหมดเลยเพราะว่าแดดร้อนนะครับ จริงๆอยู่ในร่มนะท่านผู้ชมเนี่ยมีร่มนะครับร่มกิ่งไผ่นะใครจะมาหมายเนี่ยร่มทั้งวันนะครับแต่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะไม่มีลมเพิ่งจะมามีลมตอนเย็นเนี่ยนะครับเพิ่งจะมามีลมตอนเย็น โอเคนะขอตัวจากลาไปก่อนครับ นี่นะ นี่นะครับที่ได้นะครับวันนี้ เฮ้ยมีปลาอะไรร้องได้ด้วย นี่นะครับท่านผู้ชม ปลาที่ได้วันนี้นะครับ นี่นะครับที่ได้วันนี้นะครับ ไซส์สวยๆครับ ปล่อยหมดแล้วครับท่านผู้ชมตอนนี้ เหลือไม่กี่ตัวครับตอนนี้เขาเลือกแต่เอาตัวใหญ่นะตัวเล็กๆก็ปล่อยไปแล้วนะปล่อยไปแล้ว
เอาไว้มาตกอีก
ไว้มาตกอีกก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงก็มากินเบ็ดเรานี่แหละเดี๋ยวมันโตก่อนนะฮะ
วัน
ตกทุกวัน นี่ครับสรุปเหลือเท่านี้นะท่านผู้ชม นี่นะอันนี้ไม่รอดนะมั้งรอดไหมรอดไหมแต่ถ้ารอดก็ปล่อยเข้าไป นี่ ครับเอาเท่าที่พอกินนะท่านผู้ชมผมบอกปล่อยแล้ว เอาเท่าที่พอกินนะครับ นี่รอดไหม น่าจะรอดนะ จะรอดรอดไหมไปแล้วโอเคนะครับตอนนี้เราก็เหลือปลาแค่5 ตัวท่านผู้ชมเฮ้ยนี่ไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยนี่ไม่ปล่อยเอาไว้อันนี้ไว้ปล่อยโอ้ผมบอกจะปล่อยทั้งหมดเลย <laughs> สุ่มสุดท้ายท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับน้ำก็เพิ่มขึ้นมานะครับเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้
เออน้ำขึ้น
น้ำขึ้นนะครับ
ตอนนั้นมันอยู่ตรงนู้น
ใช่ตอนนั้นอยู่ข้างล่างนู่นตรงไม้เนี่ยเสียบปลั๊กอยู่ตรงนู้นนะตอนนี้ขึ้นมาเรื่อย ไปโอเคครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย